ขอให้นางเบื่อรับความมือมือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
สาธุสาธุครับ
ง่ายๆคือไม่ต้องมาขอพ่อหรอก
ครับปู่
ไม่ต้องมาป่าหำผู้ใดป่ามาโว้ยคือมันเขียนว่าป่าหำกันค่ะ เอฟพีผ่านมาทางช่องบักเขือเอกพารวยป่าหำ โอ้นี่คือง่ายบุญมากคือหรืออย่างเริ่ม
<laughs> ครับปู่
โอ้คือเด็กจะคือพ่อแม่หักเด้อเอิ้นหำหำงางงางว่าจะคือเด้อ
ครับ ครับ
เนาะหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย อีเหียนอีเหียนไปทางไหน เราจะคือเด้อจะคือ
ครับ
อีนางบักหำบักหำน้อยบักหำไงผัดว่าไปก็คือเด้อ
ครับปู่
จะเด็กหน่อยจะเด็กขี่เท่าก็ปุ๊บ อันนี้ก็เรื่องง่ายคือว่าเขาเรียกป่าหำ จะคือบักหมาน้อยหำไปทางไหนหมาน้อยบักหมาน้อยหำผัดว่าเนี่ย พอจะมาหลอกด่าเด้อบอกกัน เพราะว่าได้หลอกด่าอันนี้พ่อแม่เพิ่งเว้ากัน คือก็คือมวนก็แบบพ่อว่าท่าน คือนายบุญมากมานี่ไขกับแม่ประภัยมานี่ไขวันเกิดย้อนหลังแม่ประภัยหน่อยโอ้วันเกิดย้อนหลังบ่ลูกหื
จ้าปู่
อีนางประภัยเกิดวันที่4 สิงหาคม 2509มันเป็นอย่างคือว่าเกิดมือนี้09 09 09น่ะเนาะ ให้ปู่อวยพรวันเกิดให้ด้วยเจ้าค่ะ Happy birthday แบบย้อน ย้อนดูเรื่องมือว่าคือเกิดวันมือว่าคือ Happy birthday แบบย้อน โอ๊ยมันคือย้อนไก่ใช่เรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าคือผุนเนาะแต่ว่ามือว่าคือเกตแล้วมันรู้เกม
ค่ะ ข้าอยากยวนมันก็เลยขอตะย้อน
ครับ
ผู้ใดงาผู้ใดงาหำมันคืองา
จ้าจ้าปู่
งาน้ำเป็นน้ำเขา
แม่นจ้าปู่
อุ้งตึงจังจางกูน่ะโอ๊ยแต่มืออึ้งอ่ะ
ข้าตีพังเครื่อง
ข้าให้ตีบเขายากไรเอาไม้มือขึ้นไปให้เขาเอามือขึ้นน่ะ จังมันคักเขาบอกขึ้นตรงบอกขำย้อนให้เขาโดนหำคักไรถึงนั้นเขาบอกคัก บัดรุ่นน่ะไปอยู่ช่วงหลังคาเขาจะหำเด้อแล้วก็โยนเงินลงมาให้เขานั่นน่ะแต่ให้ตีบเขาว่าข้างยืม
ครับปู่
เอารถใต้ถังคุณน่ะมาน่ะ งานว่าคักหลายน่ะยืม
ครับ
รถใต้ถังบอกเขา
จ้า รถแห่ปู่
มัน เพราะว่ามันรถใต้ถังเข้ามา อ้าวขอให้นางประไพพร้อมครอบครัวนะลูกเนาะอ้าววันเกิดย้อนหลัง ขอให้พบแต่สิ่งดีๆในครอบครัวแล้วลูกเด้อกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า คืออีนังบ่ชมพ่อได้ก็ให้ได้ คืออีนังบ่ชมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยอันนี้ชมด้วยการกินการทานของนาง ประไพพร้อมกับนายบุญมากหรือฉายาหำกับอีนาง อีนางประไพ ให้โชคให้หมายเด้อลูกเด้อให้ได้มีเงินมาเฮ็ดมาสร้างช่วยกัน งวดนี้พ่อก็คือให้โชคใช้วันเกิดทุกดอกเกิดถึงเก้าจริง
จ้าปู่
เขาอีกปีเนาะนี่แหละ รางวัล <laughs> เขาอีกปีเกิดถึงเก้า ของขวัญวันเกิดจะให้คือเขต17นั่นแหละ เอาไปต่อขึ้นต่อห้องเอาให้ได้ละ ไป อันนี้ ผู้ใดเกิดเองเนี่ยว่าเคยเองว่า
บ่จ้ะปู่
เอกก็ใช้พวงหูงามพบกับอีนางนึกแววันก่อนก่อน ร่วมสะสมทางบุญกับอีพ่อ560คือว่า500คือว่า
ช่วยอีกสิ
500คือค่ะ
จ้าปู่
ก็คือแล้ว500คือขันตัว
570ติปู่
มันจะกระถูกต้องเนาะ
จ้าปู่
ถ้าใส่570หมายนะพ่อจะบอกให้เอโค
<laughs> โอเคเลยบ่ปู่
ถามว่าบอกเสียเองวันนี้จะมือโคกมือรับมืออึ้งนักก็ใช้มือโคกมือรับมือ ไม่คู่มือเยอะ เยอะไม่มือเยอะขี้ถือ
ครับ <laughs>
อีกแตงโมมือบ้างเป็นบางโอกาสเป็นระยะระยะแล้วก็ระยะ ขอให้บักเค้กเอกกับอึ้งนักก่อนมือถูกมือรับมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลเข้ามา ไหลเข้ามาเด้อทองจะไหลออกเด้อลูกเด้อ
<laughs> ให้มันไหลเข้ามาเด้อปู่ <laughs> ครับ
ขั้นไหลออกมาเริ่ม กูละเมื่อยว่าแข่งกูละเมื่อยว่าแข่งว่าแข่งเลยว่า มาปิดแค่ยังเนี่ยนะลูกเนาะ ลูกร้านได้สะสมข้างบุญมา หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามชื่อไม่เอ่ยนามก็มือและเอ่ยนามก็มือลูกร้านทุกผู้ทุกคนให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มา ที่ได้เคยได้สั่งมาแล้วลูกเด้อผู้ใดเคยจังได้ก็ได้จังขันทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่จิตของเรา จิตเข้าอยากคือจิตเข้าอยากสั่งมันก็เป็นบุญจิตเราอกุศลมันก็เป็นบาป เห็นผู้อื่นได้ดี บ่ยิ่งดีปืนด่าน้ำเขาเมื่อแต่ความคืออาฆาตมาดร้ายคนอื่น มันก็คือให้ครอบครัวเฮาฮ้อนเฮาใหม่เด้อเด้อทำอะไรก็ไม่มีความสุขเพราะว่าจิตใจเฮาบ่ปล่อยว่างจิตใจเฮาบ่ปลงบ่ปล่อยว่างมันจะความอาฆาตมาตร้ายคนอื่น แล้วก็คือให้จิตใจเขามองหน้าตากับผู้หายตื่มนะลูกนะ
ครับปู่
อูทู่แล้วก็อูทู่ตื่มนะลูกนะ บูดแล้วก็บูดตื่ม หัวหยิกหัวหยองหยองก็เก่าแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นพยายามยิ้มแย้มและแจ่มใส ทำเรียนผมให้สวยสะอาดบาดหูบาดใจยิ้มอย่างเดียวชิปปี้ อย่างถึงเป็นบ่ไข่กับชิปปี้ได้ยิ้มแล้ว
ครับปู่
เป็นแค่อย่างนี้ได้หัวได้ยิ้ม
ครับ
มาเปิดก็คืออารมณ์เราจะได้สดชื่นนะลูกเนาะ คือไม่เป็นไร อ้วนกันนะฮะยิ่งมาคู่น่ะ เนาะ เหมือนว่าเยี่ยมก็บ่ให้คำตอบก็เลยเนี่ย
ครับปู่ ครับ
มันเป็นแค่อย่างนี้
แม่ครูว่าขอค่าดูดห้องน้ำในสันปู่ น้ำมันท่วมอยู่ปู่
เอาอีกแล้วมันดูดน้ำบ่
ครับมาดูดอีกแล้ว
โอ้มันคือดูดแต่คือว่าคุดเอาเรื่อง เอาคุดเยอะออกเรื่อง จะบ่ได้เสียเงิน ว่าอยากว่าใช่
น้ำแข็งก็มาดูปู่เดี๋ยวนี้
ดูช่วงก็ให้พ่อไปเสียเงิน เหนื่อย
ก็
ค่าน้ำแข็งไก่พ่อเสีย
เพิ่งบารมีปู่แล้วปู่
ดูช่วงมันเป็นตัวไหนพอว่าฉันเบามากคือเสียผู้ใดดูผู้เสียบอกแค่อื่น บอกแค่อื่นไปเสียค่าห้องน้ำไปเก้าทิพย์เพราะว่าเขารู้กับมู
90เป็นบ่ปู่
ออกช่วยเขาเลย
ครับ
มาอย่างไรของน้ำเต็มผู้เสีย บอกแค่อื่นนะเขารู้ก็ยังก่อย ออกคนละ90 90 90โอเคไหม
โอเคครับปู่
อ่านออกช่วยกันนะว่ากันแล้วนะ คนงานถึงมาถึงพอเลย เสียเยี่ยมคือกัน
ครับปู่
ออกคนละ90 90มาปึกเถอะเนาะ
ครับปู่
เนาะเอาแค่จบข่าว
สาธุสาธุครับปู่
เนาะ ขอให้มือโชคมือดับมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่7สิงหาคมพ.ศ. 2566ครับแอดกะกราบ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับช่วงเที่ยงๆครับของวันที่7เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับก็มีคุณแม่ครับที่เพิ่นเคยมาจ้างนางรำทีมงานของ แม่ครูครับรำถวายเพิ่นมีโชคมีหมานงวดนี้คุณแม่เพิ่นมาสองเทื่อเด้ครับ FC มาจากกาฬสินธุ์นี่ครับคุณแม่ท่านนี้ครับพามาคนเดียวครับคุณแม่ท่านนี้ครับแต่ว่ามื้อนี้มากับลูกสาวสองเทื่อแล้วครับเพิ่นบ่นเพิ่นบายหยังบุเพิ่นได้เพิ่นมีโชคมีหมานหยังบุ
ค่ะ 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 ค่ะก็สิเป็นค่ากับข้าวกับน้ำล่ะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะก่อนวันที่16ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับแล้วก็ คุณแม่เพิ่นมีโชคมีหมานั่นใดครับก็ยังได้ถามข่าวถามข่าวกันเพราะว่าเห็นมาสอง หมายว่าเรื่องมือก็ว่าได้ครับมื้อก่อนหรือว่ามื้อสองสามมื้อขึ้นหลังนี่ล่ะเห็นคุณแม่เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ครับเพิ่นกำลังหาผ้าขาวผ้าน้ำถวายปู่อยู่ครับผมเดี๋ยวเพิ่นได้ตัวเลขเด็ดๆตัวใดเดี๋ยวแอดยิมจะเฮ็ดคลิปให้ทีหลังสิถามคุณแม่เพิ่นเบิ่งจะลงเป็นคลิปสั้นให้เอามาใช้ในตัวเลขนี้เนาะครับผม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านด้วยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับ แนวทางค่าอาหาร มื้อนี้ครับปูตาบอกจัดด่วนว่าซั่นครับมี97 17 16นะครับเด้อครับปูตาให้แตงโมครับ แตงโมเฮ็ดหยังถวายปูคือได้ปูคือให้16แตงโม
ค่ะคารวะปู่ค่ะ
โอ้แตงโมแตงขันคารวะปูครับปูได้ให้แตงโมมื้อนี้16ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ก็พิจารณาดีๆนะครับเด้อแล้วก็ปูให้แอดยิมครับไปเหมามาม่าว่าซั่นมื้อนี้ครับก็ 16คือกัน
อืม ค่ะ
ครับมาม่าไปเหมามาม่าว่าซั่นมาอยู่มากินว่าซั่นแนวกินอึดแนวกินอยากหลายไปเหมามาม่าได้ยิ้มเด้อ16 16ว่าซั่น แล้วก็1990นะครับเนาะแล้วก็570แล้วก็ปูให้ออกค่าห้องน้ำค่าสูดูดห้องน้ำคนละ90บาทเด้อครับเด้อคนละ90บาทแล้วก็3020ครับกับพิจารณาดีๆครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ FC ท่านใดครับได้เบิ่งได้ชมแล้วครับก็ขอให้โชคๆมั่นๆลำๆได้รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับเดินทางไปไสมาไสครับก็
ค่า ค่าดูดห้องน้ำเท่าไหร่ค่ะ
คนละ90บาทครับค่าดูดห้องน้ำ
คนละ 90เนาะค่ะ
ครับ ครับผมนิมนต์ปู่นะอันยิ้มยานเพิ่นบ่เอ่ยชื่อปู่ครับผม เพิ่นนั่นจุดธูปเฮาก็จุดอีกก็ได้นิมนต์ปู่ให้เพิ่นนำ
ค่ะแล้วก็เป็นวันเกิดของคุณแม่ประไพนำเนาะค่ะ
ครับผม โอ้คุณแม่ประไพเกิดแต่วันที่ 4 ครับแต่ว่าทีมงานก็บ่ได้ไปมันฝนตกหลายครับทางมันก็
ค่ะ ค่ะเกิดแต่วันที่4 ค่ะ ค่ะ
ไปยากเนาะครับเนาะครับมันหน้าฝนครับก็ขอโทษคุณแม่หลายๆครับคุณแม่เพิ่นก็บอกอยู่ครับว่าอย่าลืมไปงานวันเกิดแม่เด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับมันก็ฝนตกฝนหยังเนาะมันหน้าฝนมันก็ไปยากครับปู่เลยให้ วันเกิดย้อนหลังคุณแม่ประไพตัวใด
ค่ะ09ค่ะ
09 09คือกันเด้อครับเด้อคุณแม่ประไพกับปาหำนี่ครับ
ค่ะ
เพิ่นได้ยินข่าวว่าพุ่นเด้เอาหยังก็รถแห่พุ่นบ่มา
โอ้ค่ะ
ครับรถแห่มาโอ้ยิ้มเสียดายอยู่
ค่ะ
ครับเสียดายไปม่วนอาหารอยู่ครับผม ครับFC ครับได้แนวทางแล้วครับก็ให้สุกๆมันๆ20ปู่ก็ว่านั่นอยู่เด้มื้อนี้20กับโอเค
ค่ะ 20โอเคเนาะค่ะแต่ว่า570นี่ค่ะพี่น้อง
ครับ
FC ค่ะ
3ตัวเข่งๆเลยตัวนี้
ค่ะเข่งๆค่ะ
ครับFC
นี่พิจารณาเบิ่งค่ะ
ทางช่อง ครับผมทางช่องเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเป็นแค่แนวทางครับผมแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้
สวัสดีค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ขอ FC สายบุญโชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม97 17 16 19 90 3020 แล้วก็570ครับผมให้ FC สายบุญครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่าอาหารกลางวัน ฮอดอาหารแลงอาหารเย็นพุ่นละครับ ครับแล้วก็
ปล่อยดึก
ก้อยดึกก้อยเดือนพุ่นละครับช่วงดึกๆเดือนๆครับ FC ท่านใดมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับมักจัดเลยครับเด้อครับ จัดเลยครับตั้งแต่นี้ไปหาพุ่นละครับก้อยดึกก้อยเดือนครับจัดไปเลยครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ ครับบ่ว่าจะเป็น2 ทุ่มครึ่งเนาะครับมักกะจัดไว้ครับผม อย่าลืมค่าห้องน้ำคนละออกค่าดูดห้องน้ำคนละ90 บาทเลยครับเด้อคนละ90 บาทครับในสุขๆมันๆลำๆได้ด้วยครับสำหรับแอดคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ